ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรรู้เรื่องค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เขาก็ยังขึ้นไม่เต็มค้างดีนะสำหรับตำลึง นี่ค่ะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ เนี่ย แต่วันนี้แดดดีนิดนึง นี่ค่ะ ยอดใสๆสวยๆเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บทั้งก้านอย่างนี้เนาะ เด็ดทั้งก้านที่ทุกคนเคยอาจจะเคยเห็นที่เขาขายตามท้องตลาดนะ อันนี้จะเป็นเด็ดใบค่ะ เราจะเด็ดในแปลงนี้เลยนะคะ อ่า นี่ ยอดสวยๆเลยค่ะ ถ่ายให้ดู ซีกนี้เก็บไปแล้วนะ ไม่จะมองดูบางๆนิดนึง อือฮึ ค่ะ นี่ บรรยากาศโดยรวม <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ ก็อุปกรณ์ นี่ นี่เราเก็บไปบ้างแล้ว นะคะสำหรับ Order วันนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด็ดใบแบบนี้เลย เด็ดใบปนยอด แล้วก็มีใบอ่อนบ้างนะคะ ติดไป นี่ค่ะ สวยเลยแหละ ว่าง่ายๆแบบมันน่า มันน่าทานมากเลยค่ะ เราเด็ดใบไปให้พร้อมเลยนะ นี่ อุปกรณ์เราอย่างที่สำคัญนี่ค่ะ ตะกร้าค่ะ นี่ นะคะ นี่เต็มตะกร้าแหละ เราก็ผูกติดไว้กับเอวนะคะ พอดี วันนี้ออกมาเนี่ยไล่คนเดียวเลยไม่มีคนถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายคนเดียวไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บ นะคะ อย่างเช่นเนี่ย ใบพวกนี้ใช้ได้ละ นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บใส่เลย เก็บใส่เลย จริงๆนี่เก็บสองมือเลยนะคะ แต่เผอิญถือกล้องไว้ มือหนึ่งนี่เลยค่ะ เก็บเด็ดๆนี้เลยค่ะ ใส่เด็ดใส่นี้สบายมาก เราผูกตะกร้าไว้ข้างหน้าค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ยอดเราก็จะผสมไปเลย ใส่ไปอย่างนี้เลยค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ เก็บได้แล้วค่ะ มันเริ่มมีใบแก่เข้มแล้ว ขนาดขัดพันนะคะ เนี่ย ทีนี้ว่าถ้าเป็นเม็ดนะมันก็จะมีการกลายเป็นใบแบบนี้บ้างนะคะ จริงๆแล้วที่เราต้องการเราต้องการใบเต็มแบบนี้ทั้งหมด นี่ใบเต็มแบบนี้ทั้งหมดนะคะ อันนี้จะสวยกว่าเนาะ เราก็เด็ดใส่ตะกร้า เด็ดยอดใส่ปนไปนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ มองดูน่าทาน อ่า คือพูดง่ายๆเราก็ต้องรีบเก็บแหละ เพราะว่าใบเริ่มมีใบแก่เยอะแหละ แล้วก็ ลูกค้าก็ รออยู่ค่ะ รออยู่นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ใบสวยๆเต็มเลย นะคะ นี่ค่ะ ตะกร้าที่เราใช้ เราใช้ผูกเอวอยู่ตอนนี้ก็ อ่า เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะค่าทรงนี้แหละ เนี่ยค่ะเก็บ มีเชือกผูกเราก็ผูกเอวไว้ข้างหน้านะคะเราก็ใช้สองมือเราเก็บเลยตอนเช้าๆเนี่ยเก็บดีค่ะใบตำลึงเราจะไม่เหี่ยวง่ายเพราะอากาศร้อนนะคะเราก็สามารถสังเกต สี่ใบได้อย่างชัดเจนไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปนะคะ กำลังดีค่ะ ได้แล้วเราก็เทตะกร้าอย่างนี้เลย นะคะนี่เต็มตะกร้าแล้วค่ะเพราะเก็บออกมาตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมงเช้านะตอนนี้ก็ใกล้จะแปดโมงแล้ว นี่ค่ะ สังเกตได้เลยนะคะว่าจะสะอาดแล้วก็ใบสวยมากนะคะนี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าแปลงกัน เก็บได้ละเราเริ่มเก็บได้ นี่ค่ะ อันนี้เนื้อที่อยู่ประมาณงานหนึ่งนะคะเพราะว่ากำลังหาที่ใส่อยู่ อาจจะต้องขยายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะคะ ถ้าออเดอร์มารัวๆก็ต้อง นั่นนิดนึง ต้อนรับช่วงหน้าหนาวเลยค่ะยอดยอด ยอดเต็มรัวเลยได้ยอดเต็มเต็มค้างเลย อันนี้สี่แถวนี้เพิ่งจะปลูกทีหลังนะคะปลูกทีหลัง แถบนี้ปลูกก่อนค่ะ สี่ห้าร่องนี้ปลูกไปก่อนนะคะ ใบเราสามารถเก็บได้แล้วส่วนอันนี้เราเก็บแล้วมันจะปลูกนิดนึงแต่เราก็ต้องพอเราเก็บเราต้องเบื่อใบไว้เขามั่งนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นใบแล้วก็แบบคือลูดเก็บหมดเลยแต่ก้าน ก้านอย่างนี้อย่างเดียวแบบไม่มีใบให้เขาเลยนะคะเพราะว่า ใบพืชเป็นห้องครัวนะคะ เขาไว้สำหรับปรุงอาหารเลยและก็ดูดอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นนะคะเพื่อจะให้ แทงยอด นะคะแล้วก็มีใบ สวยๆโตๆให้เราเก็บนะคะ ถ้าเราเด็ดเขาหมด จนเกลี้ยงไม่เหลือเลยเนี่ย มันจะทำให้เขานี่ปรุงอาหารแล้วก็ แตกช้าแหละทีเนี้ยค่ะปรุงอาหารไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนนะคะไปเก็บต่อก่อนนะคะ ค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ